บทที่ 444.95 อาณาจักรบรรพชนแห่งเทพ วันต่อมาเนี่ยลี่ได้เปิดเส้นทางสวรรค์มายังอาณาจักรบรรพชนแห่งเทพ เมื่อหลายพันปีก่อนเคยเป็นอาณาจักรที่รุ่งเรืองที่สุด แต่กลับล่มสลายด้วยน้ำมือของจักรพรรดิปราชญ์จนกลายเป็นดินแดนแห่งความตายแต่พลังสวรรค์ที่ปกคลุมอาณาจักรแห่งนี้ยังมีความหนาแน่นกว่าอาณาจักรอื่นๆมานักอาณาจักรแห่งนี้จึงถูกยึดครองโดยเผ่าอสูร ที่เบื้องหน้าของเขาเป็นเพียงผืนทรายที่แห้งแล้งกว้างไกลสุดสายตา เนี่ยลี่กวาดสายตาไปโดยรอบด้วยความระมัดระวัง นี่เป็นที่มั่นสุดท้ายของพวกอสูร และดูเหมือนว่าพวกบริวารแห่งเทพจะรู้แล้วว่า มีมนุษย์ที่กำลังรวบรวมกระจกข้ามภพอยู่ ดังนั้นการเดินทางในครั้งนี้เขาจะประมาทไม่ได้แม้แต่น้อย เนี่ยลี่พยายามมองหาสิ่งก่อสร้าง เพื่อหาที่พำนักของพวกอสูรแต่ก็ไม่เห็นสิ่งใดเขาจึงตัดสินใจที่จะบินขึ้นไปมองหาจากบนท้องฟ้า แต่ไม่ว่าจะมองไปทางใดก็มีเพียงแต่ผืนทรายเท่านั้น เขาใช้เวลาทั้งวันในการบินไปจนทั่ว แต่น่าแปลกใจที่ไม่พบกับสิ่งใดเลยราวกับว่าอาณาจักรแห่งนี้มีเพียงผืนทะเลทรายเท่านั้น และไม่มีอสูรแม้แต่ตนเดียวที่เขามองเห็น นี่มันไม่เหมือนกับในชีวิตที่แล้วของข้าแม้แต่น้อย เนี่ยลี่พูดกับตนเองในชีวิตที่แล้วแม้จะมีสภาพไม่ต่างกันเท่าใดนัก แต่ก็ยังมีชุมชนของพวกอสูรอยู่บ้าง ทั้งที่มีพลังสวรรค์หนาแน่นแต่กลับไม่มีอสูรมารวมตัวกันเพื่อดูดซับพลังสวรรค์เลยแม้แต่ตนเดียว หลังจากที่ตรวจสอบโดยรอบแล้วแต่ก็ไม่พบกับสิ่งใด เนี่ยลี่จึงตัดสินใจที่จะกลับไปยังนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์ก่อนเพื่อหารือกับทุกคนที่อยู่ในภาพจิตรกรรมหมื่นขุนเขาและสายน้ำ เเนี่ยลี่รวบรวมพลังเพื่อที่จะเปิดเส้นทางสวรรค์ขึ้นมา แต่ไม่ทันที่จะเปิดเส้นทางสวรรค์ได้สำเร็จ ก็มีพลังอันรุนแรงพุ่งเข้ามาที่ตัวของเขา ใครกัน เนี่ยลี่กระโดดหลบอย่างรวดเร็วและหันไปทางทิศทางที่พลังนั้นพุ่งมา พลังที่พุ่งมานั้นปะทะเข้ากับพื้นทรายและระเบิดอย่างรุนแรง ทำให้ทั่วทั้งท้องฟ้าเต็มไปด้วยเศษทรายที่กระจายปกคลุมไปทั่ว ทันทีที่ได้มองเห็นกลุ่มคนที่อยู่เบื้องหน้าร่างกายของเนี่ยลี่เริ่มเย็นเฉียบ หัวใจสั่นระรัวจนแทบจะหลุดออกมาจากร่างกายของเขา เขาไม่เคยลืมเลือนคนที่อยู่เบื้องหน้ามาก่อน นั่นคือคนที่สังหารเขาในชีวิตที่แล้ว มันคือจักรพรรดิปราชญ์และบริวารแห่งเทพทั้ง10 ศัตรูของเขาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้า โดยที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนในตอนนี้เขาแทบจะหยุดหายใจเหงื่อไหลออกมาเต็มมือทั้งสองข้าง เนี่ยลี่รีบนำภาพจิตรกรรมหมื่นขุนเขาออกมา และนำเหล่าสหายของเขาทุกคนออกมา เมื่อทุกคนออกมาก็ได้พบเห็นกลุ่มคนที่อยู่เบื้องหน้า ทันทีที่ทุกคนสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของอีกฝ่ายลมปราณที่น่าหวาดกลัวของงดลุ่มคนที่อยู่เบื้องหน้า พวกเขารับรู้ได้ทันทีว่าศัตรูที่อยู่เบื้องหน้าพวกเขานั้นเป็นผู้ใด นั่นคงเป็นภาพจิตรกรรมหมื่นขุนเขาและสายน้ำ ไม่คิดเลยว่าสิ่งที่ข้าค้นหามานาน จะอยู่ในมือของเจ้าด้วยและที่สำคัญดูเหมือนนะว่าจะมีผู้ที่สืบทอดเทคนิคทำนายชะตาสวรรค์ขั้นสูงอยู่อีกด้วย จักรพรรดิปราดพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาดั่งน้ำแข็ง พร้อมกับจับจ้องไปยังเซี่ยวหอยู่ อย่าได้คิดแตะต้องนางคู่ต่อสู้ของเจ้าคือข้า เนียลี่นำกระบี่เทพอัศนีดาวตกออกมา และเตรียมที่จะต่อสู้ทันที มีพลังเพียงแค่ระดับเทพสงครามคิดจะต่อสู้กับข้าน่าขันยิ่งนัก จักรพรรดิปราดจ้องไปยังเนียลี่ แค่จิตสังหารที่พุ่งออกมาทางสายตา ก็ถึงกับทำให้เนียลี่ต้องถอยหลังออกไปหลายก้าว นี่คือจักรปราดเช่นนั้นหรือ ทำไมมันถึงได้มาอยู่ที่นี่ได้ ลู่เพียวเอ่ยถามด้วยความประหลาดใจ พร้อมกับนำอาวุธมาถือไว้ในมือทันที เนียลี่พยักหน้าตอบกลับไปโดยที่ไม่ได้พูดสิ่งใดออกมาในตอนนี้เนียลี่ไม่อาจละสายตาไปจากจักรพรรดิปราดได้แม้แต่น้อย เมื่อได้คำตอบจากเนียลี่เหล่าสหายของเขา ต่างก็รีบนำอาวุธคู่กายมาถือเอาไว้ในมือ และตั้งท่าเตรียมต่อสู้ทันที จักรพรรดิปราดยังคงปลดปล่อยลมปราณพร้อมกับจิตสังหารออกมาอย่างต่อเนื่อง มีเพียงเนียลี่และเทพธิดายู่หอยาน ที่ยังไม่บรรลุระดับขอบเขตแห่งพระเจ้า ที่ได้รับแรงกดดันอย่างหนักแม้แต่การยืนต้านพลังเอาไว้เฉยๆก็ต้องใช้พลังไม่น้อย ในใจของเนียลี่นั้นเต็มไปด้วยความสับสน เขาในตอนนี้ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของจักรพรรดิปราดอย่างเห็นได้ชัด และการที่เปิดใช้เส้นทางสวรรค์ไปแล้ว ก็ทำให้พลังของเขาลดลงไปเป็นอย่างมากอีกด้วย หากฝืนต่อสู้ก็ไม่ต่างจากการแสวงหาความตาย และการหลบหนีก็ใช่ว่าจะรอดพ้นได้โดยง่ายเขากำลังคิดหาแผนที่จะเอาตัวรอดในเวลานี้ แต่ก็คิดหาหนทางใดไม่ได้เลย เย่ลี่รีบพาคนอื่นหลบหนีไปข้าจะถ่วงเวลาเอาไว้เอง หลี่ชิงอเวียนอหลงยู่อินและกู้บ่อยอพูดขึ้นพร้อมกับไปยืนอยู่ด้านหน้าของเนียลี่ พวกเขารู้ดีว่าเนียลี่และผู้กลับชาติมาเกิด นั้นมีความสำคัญมากเพียงใด แต่ในตอนนี้ความห่างชั้นของพลังมีมากเกินไป หากมีคนที่ต้องเสียสละก็มีเพียงพวกเขาเท่านั้น ยังไม่รีบเปิดเส้นทางสวรรค์อีก ดาบคลื่นเมคา หลี่ชิงอเวียนอรีบตะโกนออกไปเมื่อเห็นว่าเนียลี่ยังคงยืนนิ่งเลย เขาตัดสินใจที่จะโจมตีออกไปเพื่อถ่วงเวลาให้เนียลี่ มีพลังเพียงเท่านี้เองหรือ บริวารแห่งเทพผู้หนึ่งใช้เพียงมือเปล่าต้านพลังดาบคลื่นเมคาเอาไว้หลังจากที่สะบัดมืออีกครั้งพลังดาบคลื่นเมคาของหลี่ชิงอเวียนอก็สลายไปในทันที มังกรเคลื่อนสวรรค์ หลงยู่อินทุ่มพลังทั้งหมดพุ่งออกไปทันที หลงยู่อินช้าก่อน เนียลี่รีบตะโกนห้ามทันที บริวารแห่งเทพอีกคนปล่อยพลังออกมาจากฝ่ามือกระแทกสวนกลับการโจมตีของหลงยู่อินทันที ด้วยพลังที่เหนือกว่าหลายขั้นทำให้หลงยู่อินหยุดการเคลื่อนไหว และกระอักเลือดออกมาแค่เพียงกระบวนท่าเดียวก็ทำให้หลงยู่อินได้รับบาดเจ็บสาหัส หากแยกกันโจมตีคงไม่ได้ผลเป็นแน่และฝ่ายศัตรูก็มีจำนวนมากเกินไป กู้บ่อยอพูดขึ้นมาเมื่อเห็นว่าการโจมตีของหลี่ชิงอวินและหลงยู่อินนั้นไม่ได้ผลแม้แต่น้อย พวกเราต้องแยกพวกมันออกจากกัน ตู่ซื่อพูดขึ้นมาพร้อมกับก้าวไปด้านหน้าอีกคน ในตอนนี้หากตัดเนี่ยลี่ต้วนเจี้ยนกู้หลานเหยียนหยางเทพศาสตราวุธถี่ยอเจี้ยงอออกไปคนที่เหลือก็มีเพียงเอียจืออเวียนอเซี่ยวหนิงเอ๋อตู่ซื่อลู่เพียวกู้บอยอหลี่ชิงอเวียนอหลงยู่อินเซี่ยวหอยู่หมิงเยี่ยววู่ซวงเซี่ยวซุยเว่ยหนานจางหมิงซูเซียงอจิ้งและเทพธิดายู่หอยานหากนับรวบจินตันอีกตัวก็จะมีเพียง15คนเท่านั้นที่สามารถต่อสู้ได้ จินตานเทพธิดายู่หอยานสั่งให้จินตานเริ่มโจมตีในทันที เนื่องจากตลอดเวลาที่อยู่ในภาพจิตรกรรมหมื่นขุนเขาและสายน้ำนั้น เทพธิดายู่หอยานมักจะเล่นกับจินตานจนสนิทคุ้นเคยกัน ทันทีที่ได้ยินคำสั่งของเทพธิดายู่หอยาน จินตานก็พ่นไฟไปยังจักรพรรดิปราดและบริวารแห่งเทพทันที หือเจ้านกโง่บริวารแห่งเทพคนหนึ่งพุ่งเข้าไปจับคอจินตานเอาไว้ ทำให้ไม่อาจพ่นไฟออกมาได้อีก และเมื่อบริวารแห่งเทพออกแรงอีกเพียงเล็กน้อย คอของจินตานก็หักและถูกโยนทิ้งออกไปทันที อะไรกันมันสามารถสังหารจินตานได้อย่างง่ายดาย เทพธิดายู่หอยานพูดด้วยความตกใจพร้อมกับน้ำตาที่ไหลรินออกมา เนียลี่เองก็ได้แต่ยืนนิ่งเขาไม่คิดเลยว่าแม้แต่จินตานที่มีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากจะถูกสังหารได้อย่างง่ายดายถึงเพียงนี้ เนียลี่เจ้าทำบ้าอันใดกันจงรีบเปิดเส้นทางสวรรค์เดี๋ยวนี้ เอียจืออเวียนนอรีบพุ่งทะยานออกไปพร้อมกับตะโกนสั่งเนียลี่ พวกเราโจมตีพร้อมกัน เซี่ยวหนิงเอ๋อรีบทะยานตามเอียจืออวินไปอย่างรวดเร็ว นางหันไปมองเซี่ยวหอยู่ครู่หนึ่ง ซึ่งเซี่ยวหอยู่ก็เข้าใจความหมายใจทันที พวกเจ้าทำบ้าอันใดกันอย่าได้ทำเช่นนั้น เนียลี่ในตอนนี้รู้สึกสับสนยิ่งนัก หากต้องสูญเสียใครไปอีกเขาคงทนรับเรื่องนี้ไม่ไหวอีกต่อไป พียะ เซี่ยวหอยู่ตบไปที่ใบหน้าของเนียลี่อย่างรุนแรง เพื่อให้เขาได้สติ คนที่ทำบ้าอันใดอยู่นั่นคงเป็นเจ้าพวกเราต่างรู้ดีว่าเจ้าและผู้กลับชาติมาเกิดสำคัญมากเพียงใด ดังนั้นจึงมีเพียงพวกข้าที่ต้องเสียสละเพื่อให้พวกเจ้ามีชีวิตรอดต่อไปหากเจ้าไม่รีบเปิดเส้นทางสวรรค์ การเสียสละของพวกข้าคงเสียเปล่าเป็นแน่ ทันทีที่พูดจบเซี่ยวหอยู่ก็ทะยานตามคนอื่นๆไป ที่นางพูดนั้นถูกต้องแล้วเจ้าจะหลบหนีไปจากนี่หรือว่าจะให้ทุกคนสละชีวิตโดยเสียเปล่า เทพศาสตราวุธทียอเจี้ยงอพูดขึ้นมาเมื่อเห็นท่าทีลังเลของเนียลี่ เว่ยหนานจางหมิงซูเซียงอจิ้งทั้งสามพุ่งเข้าจู่โจมบริวารแห่งเทพผู้หนึ่งทันที พวกเขาทั้งสามนั้นหากร่วมมือกัน ก็แข็งแกร่งมากพอที่ล้มบริวารแห่งเทพที่มีพลังระดับขอบเขตแห่งพระเจ้าขั้นที่5ได้ ลู่เพียวและเซี่ยวซุยก็พยายามแยกบริวารแห่งเทพอีกสองตนออกมา ตู่ซื่อและวาไหวอเองก็ทำเช่นเดียวกัน หลี่ชิงอเวือนอและหลงยู่อิงที่แม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บแต่ทั้งสองก็ยังคงทะยานออกไปร่วมต่อสู้ กู้บอยอเองก็ปลดปล่อยพลังทั้งหมดออกมาเพื่อต่อสู้กับบริวารแห่งเทพตนหนึ่ง เทพธิดายู่หอยันที่มีความแข็งแกร่งในระดับเทพสงครามเท่านั้นนางพยายามที่จะแก้แค้นให้จินตานแต่นางก็ไม่อาจที่จะทำให้อีกฝ่ายได้ความเสียหายแม้แต่น้อย ข้าจะไม่ยอมหนีไปโดยที่ไม่มีพวกเจ้าไปด้วยเนียลี่ตะโกนออกมาพร้อมกับทะยานเข้าไปต่อสู้กับจักรพรรดิปราดทันทีเมื่อเห็นเช่นนั้นต้วนเจี้ยนเหยียนหยางและกู้หลานจึงตามเนียลี่ออกไปมีเพียงเทพศาสตราวุธทียอเจี้ยงอที่ถอนหายใจด้วยความผิดหวัง คงหมิงในชาติภพนี้อ่อนแอเกินไปทั้งร่างกายและจิตใจชะตาของโลกใบนี้คงจบสิ้นแล้วเป็นแน่เทพศาสตราวุธทียอเจี้ยงอพูดกับตนเอง เทพธิดายู่หอยันที่มีระดับพลังต่ำสุดนางเป็นคนแรกที่ได้รับบาดเจ็บจนเกือบจะเสียชีวิตนางเริ่มเห็นนิมิตบางอย่างขึ้นมา ภาพนิมิตที่นางมองเห็นคือตอนที่อาณาจักรแห่งนี้ถูกจักรพรรดิปราดทำลายในอดีตมีเปลวไฟสีทองลุกโชติช่วงและเผาไม่ทุกสิ่งจนไม่เหลือแม้แต่ซากนางเห็นและได้ยินเสียงของคนที่ร้องขอความช่วยเหลือและสัมผัสได้ถึงความร้อนที่มองเห็นนางกรีดร้องขึ้นมาด้วยความเจ็บปวด ข้าคือเทพธิดาจินหอยานหนึ่งใน6คนที่กลับชาติมาเกิดนั่นเองไม่คิดเลยว่าข้าจะได้รับรู้ในเวลาเช่นนี้เทพธิดายู่หอยานพูดขึ้นมาเมื่อนางได้รับรู้ความจริงทำให้นางสามารถบรรลุถึงระดับขอบเขตแห่งพระเจ้าได้สำเร็จเดิมทีเป็นเพราะความทรงจำของนางนั้นไม่สมบูรณ์จึงทำให้นางไม่อาจบรรลุพลังในระดับขอบเขตแห่งพระเจ้าได้และอาณาจักรแห่งนี้คือกุญแจที่ใช้ไขความทรงจำเหล่านั้น จักรพรรดิปราดมองดูเนียลี่ที่กำลังทะยานพุ่งเข้ามาเขายกมือขึ้นช้าๆพร้อมกับปล่อยพลังออกมาทำให้เนียลี่ไม่อาจขยับตัวได้แม้แต่น้อยจากนั้นจักรพรรดิปราดก็ได้ปลดปล่อยพลังออกจากมืออีกข้างเพื่อโจมตีเนียลี่พลังลมปราณในมืออีกข้างมีพลังมากพอที่จะสังหารยอดฝีมือระดับเทพสงครามได้ง่ายราวกับขยี้แมลงสักตัว ตายซะการต่อสู้กับเจ้าในครั้งนี้น่าผิดหวังยิ่งนักคงหมิงจักพรรอดิปราดพูดออกมาด้วยความผิดหวังพร้อมกับปล่อยพลังออกไป ไม่นะเซี่ยวหนิงเอ๋อที่ต่อสู้อยู่ไม่ไกลนักนางทะยานเข้ามารับพลังของจักรพรรดิปราดเอาไว้ซึ่งนั่นก็ทำให้นางได้รับบาดเจ็บสาหัสในทันทีหนิงเอ๋อเย่ลี่ตะโกนด้วยความเจ็บปวดใจน้ำตาของเขารินไหลออกมาเต็มสองแก้มลมปราณของเขาปะทุออกมาด้วยความรุนแรงแสงประกายสายฟ้าปรากฏขึ้นมาโดยรอบความโกรธแค้นความเจ็บปวดความผิดหวังที่ไม่อาจปกป้องผู้ใดได้ทำให้เนียลี่สามารถบรรลุระดับขอบเขตแห่งพระเจ้าได้จบตอน แต่งโดยนายมะพร้าว